สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้ก็มาเริ่มในหัวข้อพีระมิดกันนะคะ เปิดไปหน้าที่ 8 ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับคำว่าพีระมิดก่อนพีระมิดนะคะคือทรงสามมิติที่มีฐานเป็นรูปเหลี่ยมใดๆก็ได้ ซึ่งมียอดแหลมซึ่งไม่ได้อยู่บนระนาบเดียวกับฐานนะคะ ซึ่งหน้าทุกหน้าเนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยมโดยที่มีจุดยอดร่วมกันที่ปลายนะคะ นิยมเรียกชื่อพีระมิดตามลักษณะของฐาน เช่นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นต้น ทีนี้ถ้าเราจะแบ่งลักษณะของพีระมิดออก นะคะ เราจะได้ออกเป็น2ลักษณะใหญ่ๆด้วยกัน คือพีระมิดตรงกับพีระมิดเอียงค่ะพีระมิดตรงคืออะไรพีระมิดตรงก็คือพีระมิดที่มีฐานเป็นรูปเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ไม่ตัดคำว่าสี่ออกนะทำให้สันทุกด้านเนี่ย ยาวเท่ากัน แล้วก็สูงเอียงทุกเส้นยาวเท่ากัน สูงตรงจากตั้งฉากกับฐาน แล้วก็ซึ่งอยู่ห่างจากจุดมุมหรือว่าจุดยอดของฐานเป็นระยะทางที่เท่ากันค่ะ แต่ถ้าเกิดพีระมิดเอียงนะเป็นพีระมิดที่มีสันยาวไม่เท่ากัน แล้วก็สูงเอียงอาจจะยาวไม่เท่ากันก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้ไปดูที่หน้าต่อไปค่ะ ดูตัวอย่างที่ 3.6 ค่ะ เขาบอกว่า พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีฐานยาวเท่ากับ 12 เซนติเมตร สูงเอียงยาว 10 เซนติเมตร จงหาสูงตรง เรามาดูกันว่าตรงไหนเรียกว่าสูงตรง ตรงไหนเรียกว่าสูงเอียงนะคะ คำแรกก่อนฐานก็คือล้อมรอบข้างล่างเลย ยาวด้านละ 12เราก็เขียนเติมไปทุกอันคือ 12 12 แล้วก็ 12 ทีนี้สูงเอียง สูงเอียงก็คือความสูงของสามเหลี่ยมที่เป็นด้านข้างนะคะ เพราะฉะนั้นสูงเอียงก็คือด้านนี้ก็คือสีเขียวที่ครูขีดนั่นเอง ส่วนสูงตรงก็คือ ส่วนสูงที่ลากจากจุดยอดก็คือปลายแหลมนะ มาตั้งฉากกับฐานก็คือเป็น AB นั่นเอง นี่จากรูปนะคะ เขาให้หาสูงตรง เพราะฉะนั้นครูก็ตัดจากรูปน่ะมาเป็นสามเหลี่ยม ซึ่งสามเหลี่ยมที่ตัดมาเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากชื่อ A B C โจทย์ถามสูงตรงก็คือถามความยาวของ AB ครูที่ต่างให้ชื่อ x ค่ะ ทีนี้ AC คือ 10 ส่วน BC เนี่ยมันเป็นครึ่งหนึ่งของฐาน 12 เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งก็คือ 6 นั่นเองค่ะ ทีนี้อันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ เราก็ต้องอาศัยตัวทฤษฎีบทของพีทาโกรัสค่ะ จาก ทฤษฎี บท ปีทาโกรัส เราจะได้ว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง c กำลังสองคืออะไร c กำลังสองคือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากหรือด้านที่ยาวที่สุดนะคะ ก็ยาว 10 ก็เป็น 10 กำลังสองเท่ากับ a คือ x กำลังสอง b ยาว 6 กำลังสองค่ะ จากนั้นคิดเลขค่ะ 10 กำลังสองคือ 100 เท่ากับ x กำลังสอง 6 กำลังสองได้ 36 เพราะฉะนั้น x กำลังสองได้ 100 ลบ 36 เท่ากับ 64 x ก็เลยได้ รูท 64 หรือ 8 เพราะฉะนั้นเราก็สรุปเลย ดังนั้น ความสูงตรงเท่ากับ 8 หน่วยเป็นเซนติเมตร ข้อต่อไปค่ะ จงหาความสูงเอียงของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่แต่ละด้านยาว 10 และสันยาว 18 นะคะ ก็คือตรงนี้ด้านฐานเนี่ยยาว 10 สูงสันยาว ตรงนี้คือ 13 โจทย์ให้หาสูงเอียงก็คือตรงนี้เพราะฉะนั้นเราก็เอาสี่เหลี่ยม A C B มาพิจารณา ก็ตัดเนาะ ตัดแล้วว่าให้ดูง่ายๆก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ อันนี้เป็น A อันนี้คือ C แล้วอันนี้คือ B โจทย์บอกสันก็คือ BD AB มาก็คือ 13 ให้หาสูงเอียงค่ะ สูงเอียงไม่รู้ สูงเอียงก็คือ AC ก็คือเป็น x จากนั้น CB คืออยู่ตรงนี้ CB คือครึ่งหนึ่งของฐานเนาะ ฐาน 10 CB ก็เลย 5จากนั้นเราก็ใช้พีทาโกรัสอีกรอบค่ะ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัส เราก็จะได้ว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองค่ะ c คือ 13 กำลังสอง a คือ x กำลังสอง b คือ 5 กำลังสองนั่นเอง 13 กำลังสองกดเครื่องเลขค่ะได้ 169 เท่ากับ x กำลังสองบวก 5 กำลังสองคือ 25 เพราะฉะนั้น x กำลังสองคือ 169 ลบ 25 ก็เท่ากับ 144 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ x เท่ากับรูท144 ก็คือ 12ก็สรุปตอบได้ค่ะ สูงเอียงคือ 12 เท่ากับ 12 หน่วยเป็นเซนติเมตร จากนั้นมาดูพื้นที่ผิวของพีระมิดค่ะ เราจะเรียกทุกหน้าของพีระมิดนะคะ ที่อยู่ด้านข้างเนี่ยที่มันเป็นสามเหลี่ยมนะว่าพื้นที่ผิวข้างของพีระมิด แล้วถ้าเกิดพื้นที่ผิวข้างรวมกับฐานเราจะเรียกว่าพื้นที่ผิวของพีระมิดหรือพื้นที่ผิวทั้งหมด ทีนี้พื้นที่ผิวข้างเนี่ยเนื่องจากเป็นสามเหลี่ยม อันนี้หมายถึงพีระมิดที่เป็นฐานเป็นด้านเท่ามุมเท่าเนาะ เราก็จะได้สูตรพื้นที่ผิวข้างคือเศษส่วน2คูณความยาวรอบฐานคูณสูงเอียง ส่วนพื้นที่ผิวของพีระมิดหรือพื้นที่ผิวทั้งหมดคือพื้นที่ข้างบวกกับพื้นที่ฐานนั่นเองค่ะ ทีนี้ 3.8 ค่ะเขาบอกว่าจงหาพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดตรงฐานห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ฐานยาวด้านละ 10 แล้วก็สูงเอียงยาว 6เพราะฉะนั้นเราก็วาดรูปเลย ก็ได้รูปนี้ ทีนี้ ฐานยาว 10 อันนี้ 10 10 นะ สูงเอียง ยาว 6 สูงเอียงก็คือตรงนี้ ยาว 6 ตรงนี้เป็น 5 ทีนี้เราก็จะมาหาพื้นที่ผิวข้างนะคะ สูตรว่า จาก พื้นที่ ผิวข้างเท่ากับเศษ1/2คูณ ความยาว รอบฐาน คูณ สูงเอียง ก็เท่ากับเศษ1/2ความยาวรอบฐานก็คือ 10 บวกกันฐานยาวได้15 ฐาน 5 อันเนาะก็เป็น 10 คูณ 5 แล้วคูณสูงเอียงก็คือ 6 ก็เป็น1/2คูณ 10 คูณ 5 คือ 50 แล้วก็คูณ 6 ค่ะ ตัด 2 ตัด 6 เหลือ 3 3 คูณ 50 ค่ะ ได้ 150 เพราะฉะนั้นเราก็สรุปตอบได้เลย ดังนั้น พื้นที่ ผิวข้างเท่ากับ 150 ค่ะ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร ข้อต่อไปค่ะ ข้อ 3.9 เขาบอกว่าพีระมิดตรงฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ 6 เซนติเมตรพีระมิดมีสูงตรงยาว 4 เซนติเมตร จงหาพื้นที่ผิวทั้งหมดวาดพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อน อันนี้ฐานยาวด้านละ 6 นี่ 6 เนาะ พีระมิดสูงตรง ตรงนี้ ยาว 4 เซนติเมตร จงหาพื้นที่ผิวทั้งหมด ตรงนี้ 3ทีนี้เท่ากับว่าหนูต้องหาสูงเอียงก่อน โดยการตัดรูปปึ๊บปึ๊บ โอเค อันนี้ 4 นะคะ ลอกจากรูปอันนี้ 3 ทีนี้ตรงเนี้ยที่เราตัดมาก็คือที่อาจารย์ไฮไลท์สีชมพูเนี่ยคือสูงเอียง เราไม่ทราบให้เป็น x นะ ก็ใช้พีทาโกรัสหาสูงเอียงหนึ่งรอบก่อน จาก ทฤษฎี บท พีทาโกรัส เราจะได้ว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองค่ะ c ก็คือ x กำลังสองเป็นเท่ากับ 4กำลังสองบวก3กำลังสอง ก็ได้เป็น x กำลังสองเท่ากับ 16บวก 9 ก็คือ 25 เพราะฉะนั้น x เดียวคือรูท25 ก็คือ 5 นั่นเองค่ะ จากนั้นก็มาหาพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ ผิวข้างเท่ากับเศษ1/2คูณ ความยาว รอบฐานคูณ สูงเอียง เท่ากับเศษ1ส่วน2ความยาวรอบฐานคือ6คูณ4คูณสูงเอียงได้เป็น หาไปแล้วเนาะเป็น5ก็กลายเป็นเศษ1ส่วน2คูณ24คูณ5ก็เป็น12คูณ5ได้60นะคะจากนั้นขอให้หาพื้นที่ผิวทั้งหมด ก็ จากพื้นที่ ผิว ทั้งหมดเนาะเท่ากับพื้นที่ ผิวข้างบวกฐาน พื้นที่ผิวข้างคือ60ฐานคือด้านคูณด้านคือ6คูณ6ก็เป็น60บวก36ก็คือ96หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวในคลิปต่อไปเราก็จะมาเรียนเรื่องปริมาตรของพีระมิดกันนะคะ